มื้อนี้หิมะมันตกเบิดมื้อเด้อจ้ะ มื้อนี้มันก็ตกมาเป็นขี้ฝอยได้บัดนี้ ทางเข้าบ้าน ถ้าตกเบิดคืนนี่ รับรองหิมะหนาเตอะเลยล่ะ มา พามาเฮ็ดกับข้าวจ้ะบัดนี้ เมนูส้มตำไก่ทอดจ้ะ ส้มตำอีสานบ้านเรา ใส่กุ้งสด แล้วก็ไก่ทอด อร่อยอร่อย เรียบง่ายแต่อร่อย สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาทอดไก่เด้อจ้ะ ปีกไก่ก็น่องอันไก่น้อยก็ตัดออกมาจากปีกมันนี่เลยจ้ะ ไก่นี่เฮาหมักเอาไว้ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วเด้อจ้า หมักกับนมสด แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยเนาะ ตามมักตามชอบของเฮานั่นแหละ เพื่อให้ไก่มันมีรสชาติ ก็บ่มีหยังมากมายก่ายกอง ก็ทอด เฮาก็สิมาทอดเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็สิมาตำส้มเนาะ ตำส้มบักหุ่ง ตำแบบอีสานบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มฮ้อนแล้ว บัดนี้เฮาก็สิไปเริ่มทอดกันได้เลยเด้อจ้า น้ำมันก็ฮ้อนแล้วล่ะจ้ะ ฮะ ข้อยหมักไก่นะ ข้อยบ่มีสูตรดอก หมักออกมาไก่นิ่ม แล้วก็อร่อย ก็เป็นใช้ได้ ถ้าอยากสิให้แซ่บก็เลยเด้อ ใส่ผงมาล่าเข้าไปคลุก รับรองอร่อยจริง โอเค ทอดสองข้างจ้ะ ชอบมักสเต็กเกินจริงๆ นะเธอนี่ <laughs> อย่า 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 เห็นบ่จ้ะ หมักกับแป้งเนาะ คือบ่ได้หมักเลยเด้ เพราะว่าเฮาใส่แค่สองสามช้อน โอเคจ้ะ แม่งตะแกรงกระชอนของข่อยมันก็พัง ข่อยเฮ็ดกับข้าวหลาย <laughs> จนว่ากระชอนข่อยพัง <laughs> เอากระดาษของครัวมารองซับน้ำมัน บ่ได้ออกบ้านจักเทื่อ บ่ได้ออกบ้านเลยไปซื้อมาใหม่อยู่กระชอน มันตะแกรง ทอดเบิดนี่ละจ้ะ แล้วก็ไปเอาเกลือไปโรยถนนเนาะ โรยทางออกบ้าน ถ้าหิมะมันตก มันก็สิได้ละลาย ถ้าบ่เอาเกลือไปโรยเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ แค่ ไปกินใส่กุ้งสดนี่แหละจ้ะ เพียบพริก แต่ว่าข่อยจะเอาเส้นบักหุ่งใส่หน่อยเดียวก็พอ เส้นบักหุ่งยังตำได้อีกสองคาบ อีกคาบหนึ่งจ้ะ ลูกหนึ่งถึงสิแพงแต่ว่าก็ตำได้หลายครั้งอยู่จ้ะ เมื่อวานก็ให้พ่อบ้านเพิ่นเอาไปให้เพื่อนบ้าน คนไทยยโสนี่ล่ะจ้ะ โอเค ทุกอย่างก็สิฮู้อยู่ตั๊วเนาะ ว่าตำส้มเนาะ ตำแบบลาวๆ บ้านเฮา ตำแบบอีสานบ้านเฮาว่าใส่หยังแหน่เนาะ อันนี้ก็อร่อยแล้ว แต่ว่าข่อยสิ รสชาติเผ็ดกะสมน้ำหน้า เปรี้ยว โอเคจ้ะ ก็สิไปเบิ่งไก่อีกคือเก่าหั่นล่ะ ว่ามันแล้วไป ทอดไก่น่ะ นะ ส้มตำแบบอีสานบ้านเฮา กะกุ้งตัวใหญ่ๆ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ ใส่เส้นบักหุ่งน้อยเดียวก็พอ เพราะว่าใส่หลายก็กินบ่เบิด ยังเหลือได้อีกสองคาบ ส้มตำไทย อันนี้เรากินส้มตำใส่ปลาร้าไปก่อน แล้วก็ไก่ทอด โอเคจ้ะ ไก่ทอดร้อนๆ ออกจากเตา จากกระทะ แล้วก็ส้มตำ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะวันนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ